รู้กันไหมครับว่าหนูนักกล้ามของเทนเยนต้องผ่านการทดสอบคัดเลือกมาก่อนด้วยนะ หรือรู้กันไหมครับว่าสูตรผสมยาพิษของชิโนบุจริงๆแล้วถูกเก็บไว้ในฝักดาบของเธอ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดู สามสิบสาม ข่าวลือซุบซิบยุคไทโชในดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชันอนิเมะกันครับ
AniKub。
สำหรับใครที่ไม่รู้จักข่าวลือซุบซิบยุคไทโช มันคือเนื้อหาเสริมในอนิเมะหลังจากจบเพลงปิดในแต่ละตอน ถ้าเอาง่ายๆก็คือใครเป็นพวกสายปิดเมะตอนเพลงขึ้นก็น่าจะไม่ได้ดูกันแหละนะครับ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะ เพราะผมไปนั่งสรุปมาให้แล้วนะครับ เริ่มจากรู้ไหมครับว่าทันจิโร่เกือบจะบอกอายุของอุโรโกะดาคิให้เราได้รู้กันตั้งแต่ตอนที่สองแล้วนะ แต่ลุงแกมาขัดจังหวะไว้ซะก่อน นอกจากนั้นทันจิโร่ยังบอกอีกว่าที่ลุงแกใส่หน้ากากเฮงุปิดหน้าไว้ เพราะแกชอบโดนอสูรบูลลี่เรื่องหน้าตาที่ใจดีเกินไป แน่นอนว่าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปอดีตเสาหลักน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าลุงแกปาไปหกสิบบวกๆแล้วนะ ส่วนถ้าใครยังไม่เคยเห็นหน้าตาตอนไม่ใส่หน้ากากของลุงแกแบบชัดๆ อย่าลืมตามไปดูคลิปนั้นกันต่อนะครับ ในตอนที่ สิบ ของอนิเมะเราได้รู้ว่าอีกาทุกตัวมีชื่อที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งอีกาของทันจิโร่เนี่ยมีชื่อว่าเทนโนจิมัตสึเอมอน แล้วพอผมไปหาข้อมูลมาก็เลยได้รู้นะครับว่าตัวนี้มันตั้งชื่อให้ตัวเองด้วยนะ แถมอีกาตัวนี้เป็นพวกแนวอีโก้สูงเหมือนกับของเจ้ามุยเลย เพราะว่ามันคิดว่าสถานะของตัวเองอยู่เหนือกว่าทันจิโร่ด้วย ทันจิโร่เคยเล่าว่าเวลามีงานเทศกาลคุณพ่อกับคุณแม่จะทำขนมเซมเบ้ให้กับทันจิโร่แล้วก็พวกน้องๆกิน ทันจิโร่มักจะชมเนซึโกะจังว่าเป็นน้องที่น่ารักมาตลอดนะครับ แล้วก็ไม่เคยเห็นแก่ตัวเลยสักนิด อย่างตอนที่คุณพ่อกับคุณยายเสียไป เนซึโกะจังก็เป็นคนบอกน้องๆเสมอว่าพ่อกับยายคงไม่สบายใจ ถ้าเกิดพวกเรายังร้องไห้กันอยู่ วันนี้ให้ทุกคนระบายความรู้สึกของตัวเองออกมาให้เต็มที่ แล้วหลังจากนี้พวกเราจะต้องเข้มแข็งเพื่อคนที่เสียไป เพราะว่ามันเป็นซีนที่ดูอบอุ่นมากเลยนะครับทุกคน แอบเสียดายที่เราไม่ได้เห็นมากกว่านี้ในอนิเมะกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าทำไมหัวของทันจิโร่มาถึงได้แข็งขนาดนั้น เนซึโกะจังบอกเอาไปว่าทันจิโร่ได้พันธุกรรมมาจากแม่นะครับ เพราะว่าคุณแม่ก็เคยไล่หมูป่าด้วยการเอาหัวไปโขกหมูป่าตัวนั้นจนมันกลัวแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะ และทุกคนรู้กันไหมครับว่างานอดิเรกของยูชิโร่คือการเขียนบันทึกรักวันละ เจ็ดถึงสิบ หน้า เกี่ยวกับความหมกมุ่นของมอนี่ที่มีต่อทามโยะ ผมว่ายูชิโร่มันเข้าขั้นโรคจิตพอสมควรเลยนะเนี่ย แล้วมีใครจำคืนที่ยาฮาบะกับซึซามารุไปบุกบ้านทามโยะกันได้ไหมครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าวันนั้นเป็นวันแรกที่สองหน่อนี่เขาได้เจอกัน ทันจิโร่บอกเอาไว้ว่าทั้งคู่ทำความรู้จักกันครั้งแรกระหว่างที่เดินทางไปต่อสู้ และคือมันสู้ได้เข้าขากันมากๆทั้งที่สองคนนี้ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่ว่าถ้าคู่นี้ได้มีเวลาเตรียมตัวมากกว่านี้ ทันจิโร่อาจจะแตกก็ได้นะเนี่ย ส่วนเจ้าของร้านอุด้งในอาซากุสะคนนี้ชื่อโคโย แกเกิดแล้วก็โตที่นี่นะครับ แล้วก็ที่แกขายอุด้งเพราะว่าแกชอบมันมากๆ ทีนี้ทุกคนรู้กันไหมครับว่าจริงๆแล้วเซนอิสึไม่ได้อยากเข้าร่วมการทดสอบครั้งสุดท้ายเลยนะ ตอนแรกมันบอกว่าจะไม่มานั่นแหละ แต่ว่าโดนปู่จิโกโร่ตบยับเลยนะครับ ก็เลยต้องมา ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันกลัวปู่ของมันมากกว่าอสูรที่ต้องเจอบนภูเขาฟูจิคาเซเนะอีกนะครับ อีกเรื่องที่บอกเอาไว้ก็คือเซนอิสึมักจะประหม่ามากๆเวลาเจอผู้หญิง ซึ่งอันนี้เราน่าจะรู้กันเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วทุกคนสังเกตไหมครับว่าปกติแล้วอีกาเท่านั้นที่จะถูกเลือกมาเป็นผู้ส่งข่าวให้กับนักล่าอสูร แต่ว่านกของเซนอิสึเนี่ยเป็นเคสพิเศษนะ มันเป็นนกกระจอกตัวเดียวที่ผ่านการทดสอบที่อีกาของหน่วยต้องสอบ แล้วชื่อจริงๆของน้องเนี่ยก็คืออูโคกิ แต่เซนอิสึชอบเรียกน้องว่าจุนทาโร่ อีกเรื่องคือเหมือนที่เราได้เห็นกันในภาคย่านเริงรมย์นะครับ ความสามารถพิเศษของเซนอิสึก็คือเขาสามารถเล่นซามิเซงได้เก่ง มากๆแล้วเพื่อนๆยังจำอสูรบึงกันได้ไหมครับที่เราเห็นมันกัดฟันเสียงดังเอี๊ยดๆน่ารำคาญแบบนั้นจริงๆแล้วมันกัดของมันมาแบบนี้ตั้งแต่ยังเป็นคนแล้วนะส่วนเคียวไกก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงของตำนานซามูไรทั้งแปดของญี่ปุ่นแล้วจริงๆแล้วตอนนั้นพี่แกกำลังเขียนนิยายชีวประวัติของตัวเองอยู่นะครับอิโนสึเกะเคยบอกเอาไว้ว่าข้าวปั้นที่ทันจิโร่ชอบก็คือหน้าสาหร่ายรสบ๊วยส่วนของเซนิสึเนี่ยก็คือแซลมอนแล้วทุกคนรู้กันไหมครับว่าจริงๆแล้วอิโนสึเกะมีอีกาด้วยนะน้องมีชื่อว่าดงกุริมารุเหตุผลที่เราไม่ค่อยเห็นน้องบินใกล้ๆเจ้าหมูป่าตัวนี้มันเป็นเพราะว่าเจ้าอิโนสึเกะมันพยายามที่จะจับน้องมากินหลายรอบแล้วนะครับน้องก็เลยกลัวจนต้องซ่อนตัวตลอดเวลาอีกเรื่องก็คือทันจิโร่บอกเอาไว้ว่าอิโนสึเกะจะเรียกชื่อคนอื่นถูกทุกๆการเรียกผิดเจ็ดครั้งเอาจริงๆคือชื่อคนอื่นมันจำยากขนาดนั้นเลยเหรอฟะแล้วกิยูก็เคยออกมาแฉนะครับว่าชิโนบุไม่ชอบแมวหมาหรือว่าเอาง่ายๆก็คือสัตว์ทุกชนิดที่มีขนซึ่งเจ้าตัวเองก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับอันนี้ไม่รู้นะครับว่าใครพูดจริงใครพูดโกหกชิโนบุยังบอกเองด้วยนะครับว่าสูตรการผสมยาพิษที่นางใช้จริงๆถูกเก็บไว้ในฝักดาบแล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยนอกจากตัวชิโนบุเองกับช่างตีดาบของเธอและทุกคนรู้เปล่าว่าที่อาวิดูไม่ค่อยทำอะไรนอกจากงานบ้านแต่ว่าจริงๆแล้วน้องปรุงยาเป็นนะครับเพราะเธอถูกฝึกภายใต้ชิโนบุมาสักพักหนึ่งแล้วส่วนน้ำในแก้วที่ทันจิโร่ใช้ฝึกการตอบโต้กับคานาโอะจริงๆแล้วมันเป็นยาที่สามารถรักษาแผลและก็ความเหนื่อยล้าได้เหตุผลที่ต้องสาดใส่กันเนี่ยก็เพื่อรักษามันในตัวด้วยนั่นแหละนะครับแล้วทุกคนรู้กันไหมครับว่าทุกครั้งที่เสาหลักถูกเรียกมาประชุมมันจะมีกฎที่เสาหลักทุกคนรู้กันอยู่ในใจว่าเวลาที่ผู้นำของหน่วยมาถึงเสาหลักที่พูดคนแรกคนนั้นจะได้สิทธิ์กล่าวทักทายผู้นำในการประชุมครั้งนั้นพวกเสาหลักแต่ละคนก็เลยลนๆกันนิดหน่อยนะครับเวลาที่คางายะยังมาไม่ถึงเพราะว่าทุกคนอยากเป็นคนแรกที่ได้พูดแล้วเคียวจูโร่ยังบอกไว้ด้วยนะครับว่าคางายะเป็นผู้นำหน่วยลำดับที่เก้าสิบเจ็ดถ้าเราลองนับเลขเล่นๆกันดูแล้วเนี่ยการต่อสู้กับอสูรมันมีมานานหลายร้อยปีมากๆส่วนเหตุผลที่เคียวจูโร่ไม่ค่อยมีลูกศิษย์มันเป็นเพราะว่าการฝึกของพี่แกมันโหดเกินไปนั่นเองพอจับใครมาฝึกปุ๊บสุดท้ายก็หนีหายกันหมดเทนเยนเคยบอกเอาไว้ด้วยนะครับว่าสมัยเขาเป็นนินจาชีวิตเขาดูไม่ฉูดฉาดเลยและพี่แกก็บอกว่าตอนนั้นมันรู้สึกกดดันมากๆเพราะว่าเป็นนินจาแหละนะครับทุกคนจะมาทำอะไรแบบที่คนอื่นรู้กันหมดมันก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับแล้วพอหลุดออกมาได้พี่แกก็เลยเป็นแบบที่เราเห็นกันแล้วก็พวกหนูนักกล้ามที่มีกล้ามเบิ่มๆที่เทนเยนเลี้ยงเอาไว้นะครับเห็นแบบนี้ไม่มีการคัดเลือกมาก่อนด้วยนะครับอารมณ์เหมือนต้องผ่านการทดสอบครั้งสุดท้ายเลยหนูทุกตัวที่จะเข้ามาฝึกกับพี่แกได้เนี่ยต้องเป็นหนูที่มีความหลงตัวเองมากพอแล้วก็ต้องมีความรักในกล้ามเนื้อของตัวเองแล้วก็ต้องอยากมีชีวิตที่ฉูดฉาดอีกด้วยคือผมว่าอีกามันยังพอเข้าใจได้อยู่นะแต่ว่าหนูเนี่ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะอีกเรื่องก็คือเหตุผลที่เทนเงินมีภรรยาเยอะนะครับมันเป็นเพราะว่าเวลาที่ลูกชายในตระกูลอูซุยอายุสิบห้าหัวหน้าของตระกูลจะเลือกภรรยาที่น่าจะเข้ากันได้มากที่สุดให้สามคนซึมะไม่ได้ถูกเลือกนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเป็นคนอาสามาเป็นภรรยาเองก็คือน้องเขาอยากได้พี่แกมากนั่นแหละในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบทันจิโร่บอกเอาไว้ว่าหน้าตาจริงๆของโคเทสึเนี่ยเหมือนกับหน้ากากที่เขาใส่เลยแล้วพวกคนในหมู่บ้านก็ชอบแซวนะครับว่าจริงๆน้องไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้แล้วเห็นฮากาเนสึกะล่ำๆแบบนี้แต่พี่เขามีมุมมุงมิงด้วยนะครับจำร่มที่ฮากาเนสึกะถือตอนไปส่งดาบให้ทันจิโร่กันได้เปล่าเหตุผลที่ไม่มีกระดิ่งลมติดอยู่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าพี่แกชอบสิ่งนี้มากๆนะครับเพราะว่าสมัยที่เขายังเป็นเด็กเวลาที่ฮากาเนสึกะโมโหหรือว่าโวยวายพวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านจะชอบเอากระดิ่งลมมาให้เขาเล่นเพื่อให้แกเงียบฮากาเนสึกะก็เลยอ่อนไหวต่อสิ่งนี้มากๆอ่ะผมแถมให้อีกเรื่องละกันนะครับในดาบพิฆาตอสูรตอนพิเศษที่มีฉายเฉพาะที่ฟูจิทีวีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราได้รู้นะครับว่าอาหารโปรดของกิยูก็คือปลาแซลมอนต้มหัวไชเท้าที่เขาแอบชิโนบุกับทันจิโร่ไปกินแล้วก็ยิ้มเงียบๆอยู่คนเดียวและถ้าใครอยากรู้ว่าดาบสีดำเล่มใหม่ของทันจิโร่มันโหดแค่ไหนแล้วมันซ่อนความลับอะไรเอาไว้บ้างผมทำคลิปไว้แล้วนะครับกดดูกันต่อได้เลย